สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Level5 Channel กับเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมา spoil ตู้กาชาที่จะเข้าใน Server Gobal นะครับผมในอัปเดตหรือสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับวันที่ 5 พร้อมกับ World 17 ที่จะมี patch เข้ามา ซึ่งในตู้กาชานี้นั้นก็จะมีตัวละครที่น่าสนใจอยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นตัวแรกตัวละครตัวใหม่นะฮะมอเรียนนั่นเองนะครับผมถัดมาตัวที่2นะครับก็จะเป็นรูนะครับผมเป็นตัวละคร damage dealer เช่นกันนะครับตัวที่ 3 ก็จะเป็นตัวของปู่คามาเอลนะครับแล้วก็ตัวที่4เนี่ยก็จะเป็นตัวของโรเซต้านะครับผมทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกัน ซึ่งทั้งหมด 4 ตัวละครนั้นจะมีความโดดเด่น และความสามารถประมาณไหนเหมาะสำหรับมือใหม่หรือเปล่านะครับวันนี้เราก็จะมา spoil คร่าวๆแล้วกัน ส่วนรายละเอียดตัวละครของแต่ละตัวนั้นสามารถดูได้นะครับผมอันไหนที่มีคลิปไปแล้วพี่ก็จะแปะด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมกันเลยในคลิปนี้เนาะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้องที่นี่เลย The Hunt Shop มีให้เลือกเติมเกมมือถือได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น GuardianTales เกมที่เรารัก ROV Free Fire Genshin Impact Honkai Star Rail Identity Fight หรือเกมใหม่อย่าง Maple Story R Evolution ก็มีนะ เติมเงินง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่แอดไลน์ @thehuntshop และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ในไลน์เลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยกับร้านเติมเกม The Hunt Shop เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะ ตัวละครตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Overlord of the S Morian นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายแท้งตัวใหม่ และเป็นธาตุดินที่เข้ามาภายในเกมนะครับผมก็จะเป็นตัวแท้งที่เป็นตัวสุดท้ายภายในเกมที่เข้ามาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าทุกๆธาตุนั้นเขาเคยมีตัวแท้งมาหมดแล้ว แต่ธาตุดินเนี่ยก็เพิ่งจะมีตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ซึ่งตัวของมอเรียนนั้นจะมีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่สร้างความเสียหายเป็นระยะไกลนะครับ แล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการ taunt ศัตรูหรือว่ายั่วยุศัตรูด้วยนะครับ ในเรื่องของ skill ที่ 2 สร้างโล่ให้กับตัวเองได้ทำให้ตัวเองนั้นถึกขึ้นค่อนข้างมากทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย passive skill ของมอเรียนนั้นยังสร้างโล่รับความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีมในปาร์ตี้ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งโล่นี้เองนั้นก็รับ damage ได้อยู่ถึง 20%กันเลยทีเดียว passive ปาร์ตี้นะฮะก็จะเป็นการสร้างโล่ 20%ด้วยนะครับ ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างเก่งมาก อยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับ เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แนะนำให้เปิดเช่นกัน หากเราต้องการตัวแท้งที่มี damage อยู่ประมาณหนึ่งค่อนข้างอึดและ save ทีมได้ง่ายนะครับ และมี buff ในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมด้วย ตัวละครของมอเรียนนั้น ถ้าใส่อาวุธประจำตัวก็เวลา buff โล่ก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยเนาะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาตัวที่2นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Santa Ru นะครับเป็นตัวละครสาย Warrior ที่เป็น Damage Dealer ธาตุดินนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นจะมีอาวุธทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันนะครับอ่ะเรื่องของอาวุธ 2 ประเภทด้วยกันก็จะต้องไปดูตรงนี้เลยเนาะอันแรกก็จะเป็นตัวของ Nightmare นะครับผมอันนี้เป็นอาวุธชิ้นที่ 2 ที่เข้ามาภายในเกมนะครับจะเป็นตัวของกระเป๋าซานต้าที่เวลาโจมตีแล้วนั้นจะ โจมตีรอบๆตัวอัตโนมัติอย่างต่อเนื่องเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่เหมาะในเรื่องของการลุยด่านและการเล่น arena ค่อนข้างมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Terminator นะ อันนี้เองก็เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่เล่นในเรื่องของการตีบอสนะครับผมเล่น arena และคอลอเซียมได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวละครของ Ru the Red นั้นจะมีความสามารถอยู่นะครับผมตรงที่เวลาเขาสร้างความเสียหายนั้นก็จะทำให้พลังโจมตีระยะใกล้ของอีกฝ่ายนั้นโดนลดลง 30% เป็นเวลา4 วินาทีด้วยกันนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ช่วย debuff ในเรื่องของการลดพลังโจมตีอีกฝ่าย ก็เลยค่อนข้างได้เปรียบอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวของรูนั้นนะครับผมยังรับ damage ที่ได้รับเนี่ยลดลงด้วย 30%เวลา4วิด้วยกัน buff ปาร์ตี้ก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีธาตุดิน 50%นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยจะเลือกเปิดหรือไม่เลือกเปิดก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของตัวละครที่3นะครับ ตัวของเทพแห่งการเก็บเกี่ยวหรือปู่คามาเอลนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้ก็หลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครที่หากว่าได้ตอนต้นเกมเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เล่นสบายเคลียร์ world ง่ายและสามารถใช้ได้หลายคอนเทนต์นะครับเนื่องจากปู่นั้นจะมีความสามารถในเรื่องของการโจมตีศัตรูบริเวณรอบๆตัวของตัวเอง สร้างความเสียหายและทำการดูดเลือดให้กับตัวเองด้วยนะครับแถมยังมีในเรื่องของการลดพลังป้องกันศัตรูด้วยนะครับผมลดพลังป้องกันระยะไกล 20%เวลา 3 วินาทีถึงแม้ว่าจะไม่มีในเรื่องของ อาวุธประจำตัวเองก็ตามนะครับ ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถไปได้กับทีมตีบอสระยะไกลทั้งหลายนะครับ อีกทั้งการโจมตีครั้งสุดท้ายของปู่เองเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู HP ให้กับปาร์ตี้ด้วย แต่ว่ากว่าจะถึงครั้งสุดท้ายก็นานหน่อยนะครับ เรื่องการ heal ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ จะเก่งในเรื่องของการสร้าง damage นะครับ passive ตอน 5 ดาวของปู่เองเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูให้กับตัวเองนั่นแหละเวลาสร้าง damage เนาะปาร์ตี้ skill ระยะไกล 50%นะครับ ส่วนในเรื่องของอาวุธประจำตัวของปู่คามาเอลนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Equip Knock อันนี้ หากใส่คู่กับปู่คามาเอลนั้น การโจมตีปกติของปู่ที่จะดูดเลือดทีละ 1 ตัว ก็จะเพิ่มกลายเป็น 3 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มีโอกาส 50%นะครับผมในการโจมตีแต่ละครั้งที่จะลดพลังป้องกันระยะไกลของฝ่ายลงด้วยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวละครเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่มีตัวในเรื่องของการเล่นคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น arena ลุยด่านหรือตีบอสนะครับ ตัวนี้เปิดมาก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างคุ้มที่สุดภายในตู้ลิงก์แล้ว ต่อมาตัวละครสุดท้ายนะครับผมในตู้นี้ก็จะเป็นตัวของ Hunter Rosetta หรือนักล่า Rosetta นั่นเองนะครับ ตัวละครของ Rosetta นั้นจะมีความสามารถในการโจมตีที่ค่อนข้างสูงมาก มีความสามารถในเรื่องของ passive ที่ติดกับอาวุธประจำตัวของ Rosetta นั้นเมื่อยิง skill 2 ในการโจมตีรวดเดียวนะครับผมหรือว่ายิงรัวกระสุนออกไปเนี่ยจะช่วยให้เรื่องของการ reload กระสุนนั้นกลับมาเป็น 6 เม็ดแล้วก็ยิงซ้ำได้อีกทีหนึ่งได้เช่นกันนะครับเนื่องจากว่าตัวของโรเซต้านั้นเวลายิงปกติแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ reload กระสุนอยู่ที่ประมาณ magazine นะ 6 นัดด้วยกันนะครับแต่ถ้าหากว่ากด skill ที่2เนี่ยก็จะยิงกระสุนที่เหลืออยู่ใน magazine ทั้งหมดเนี่ยออกไปพร้อมกันนะครับผมซึ่ง passive อาวุธเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการที่ reload กระสุนไวด้วยนะครับเวลาติดเอฟเฟกต์แล้วก็ทำให้ยิงซ้ำได้อีกทีหนึ่งนะครับ damage ของโรเซต้านั้นก็ค่อนข้างจัดจ้านเหมือนกันนะครับผมและทุกครั้งที่โรเซต้าทำการ reload กระสุนเนี่ยก็จะมี buff เป็นการเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับและมี buff ในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกันด้วย ตัวของโรเซต้าก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างถึกมากทีเดียว skill ปาร์ตี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของการโจมตีปกติแรงขึ้น 70%นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของอาวุธเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะเปรียบเทียบในเรื่องของการ reload กระสุนนั่นเองนะครับผมที่ทำให้โรเซต้านั้นยิงได้ค่อนข้างรัวมากเลยทีเดียวเนาะ ตัวของโรเซต้าเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสาย damage dealer เช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งใน arena มากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าความต่อเนื่องในการสาดกระสุนของโรเซต้านั้นค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้ Dead Zone แล้วเนี่ย damage ที่ได้รับลดลงด้วยทำให้ตัวนางเนี่ยก็ถึกอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็แรงด้วย ถ้าหากว่าใครสนใจที่จะเล่น arena นั้นตัวละครตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็น spoil คร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับตัวละครของแต่ละตัวในตู้นี้นะครับผมถ้าหากว่าใครต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวละครแต่ละตัวคลิปไหนที่ทำไปแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะแปะลิงก์ด้านล่างให้นะครับส่วนตัวละครตัวไหนยังไม่ได้ทำนั้น เดี๋ยวเราก็จะทำเพิ่มให้อีกทีนึงละกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน ถ้าหากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคน